เด็กใหม่ย้ายเข้ามาหนึ่งคนนะคะฝากเด็กๆดูแลเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนเขาเพิ่งย้ายมาใหม่เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับธรรมเนียมเรานะคะแล้วก็ฝากเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะนี่พ่อเธอฉันได้ยินคุณครูพูดว่าจะมีเพื่อนใหม่อะเข้ามาเราเตรียมของไว้ให้เพื่อนกันดีไหมฉันว่าฉันจะเอาขนมมาฝากอ่ะเออฉันคิดออกแล้วฉันมีผลไม้เต็มบ้านเลยเดี๋ยวฉันเอามาฝากแล้วกันนะ อส่วนฉันนะฉันว่าจะเอาเป็นมลงตับเต่าท่อนนะเพราะว่ายายฉันเก็บมาเยอะเลยงั้นเอามาพรุ่งนี้กันนะโอเคยายจามีเพื่อนจะมาจากกรุงเทพเราเตรียมของไว้ให้เพื่อนกันดีไหมได้สิลูกเอาอะไรดีคะงั้นเราเอาเป็นมลรงตับเต่าท่อกันดีไหม นีสิลูกเยอะแยะเลยมาแรงตับเต่านี่เยอะแยะเลยบ้านเราหนูขอช่วยยายได้ไหมคะค่ะงั้นหนูขอช่วยไปล้างนะคะคด้โหมะแรงตับเต่าเยอะจังเลยเพื่อนต้องชอบกินแน่ๆอืนนี้เราจะตั้งใจทํเา,าเลยต้งลล้างแมงตับเต่ามาแล้วต้องมาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะลกค่ะแล้วก็ใส่ใส่ใบเตยให้มันห้อง เอาใส่มาทำ่างนี้มันจะได้หอมหอมได้อร่อยใส่จะสุดแล้วลูกแล้วลื่นแล้วมาใส่เดี๋ยวะมาสุรจังเลยเยอะแยะเลยเห็นไหมโอ้โอร่อยแน่ๆเลยยาย กินัเลยค่ะยายเคยกอยากให้อร่อยต้องปรุงรสเพิ่มเติมนะลูกจะได้อร่อยอร่อยเอาไปแบ่งเพื่อนก็ได้ค่ะยายสวัสดีจ้ะอีโอเลยชื่อลินนะเราชื่อนันแลพวกเราสองคนเอามะเร็งกับต่อมาะขามเพื่อลองชิมดูสิอีเลี้ยมะเรงอะไรว่าไม่กินแบบเหมือนมะเร็งสาบเลยไม่เป็นไรเลยกินกันได้ดีมากเลย น่ลิโอการปฏิเสธน้ำใจของลาลินลาลินเสียใจมากรู้ไหมใช่ลาลินอุตสาห์เตรียมของให้เธอตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะฉันแทบพีกับแมลินทั้งนั้นเลยเหรอใชเ่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปขอโทษกับแมลินเองฉันขอโทษพวกเธอด้วยนะไม่เป็นไรถ้าางั้นเราไปขอโทษลาลินพร้อมกันไหมโอเคไปกันไปกัน ขอเธอเธอด้วยนะที่ทฉันทําไม่ดีไปเมื่อกี้ไม่เป็นไรฉันเข้าใจฉันอยากลองกินแมลงข้าของเธอแล้วล่ะได้สิฉันเตรียมเผื่อทุกคนด้วยนะเย้ยนูกลับมาแล้วค่ะยายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลาน,ลาน <S <S ๆโอ้วันนี้ได้เพื่อนมาเยอะแยะเลยพอดีว่าพอกเขาอยากชิแมลงตับเต่าฝีมือยายน,นะคะพอดีเลยยายกําลังจะตําส้มตํา ทอดมะเ็งตับเตาให้ด้วยเดี๋ยวจัดให้ย <Yeah! S 1> แล้วก็เทน้ำขั้นตอนแรกเอากระทะตั้งไฟตั้งเกสแล้วก็ใส่น้ำมันให้มันร้อนๆนหน่อยค่อยใส่เอาใส่ได้แล้วอยากลองทำดูไหมอยากทอดดูไหมอยากค่ยาย เราอยากก็มาลองมาทอ,อ,อดดูมาลองไหมเโอตอนที่อยู่กรุงเทพหนูไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยยายสนุกจังเลยนี่ไงมาเลยทอดกับกล็ดของเราหืมแม่กินจังเลยพอเราช่านกลับไปกรุงเทพฉันต้องคิดถึงพวกเธอมากแน่ๆ ถ้างั้นเธอก็ไม่ย้ำพวกเราบ่อยๆสิใช่ฉันรอเธออยู่นะเอาเลยเอาเลยฉันหิวแล้วลอ,องกินดูสิอืออร่อยจังเลย <S <S 2> <S 2> เรนวันหลังเธอพาฉันไปหาบ้างนะได้เลยฉันพาไปถ้างั้นฉันขอไปด้วยนะยได้สิกินกันเถอะอืออร่อย Mm. Oh, ay. Mimi bra.